ถ้าเราแทนค่า x ลงไปในลิมิตเนี่ยผลปรากฏว่ามันได้0ส่วน0นะ อันเนี้ยมันคือ IF ใช่ไหมรูปแบบที่ยังไม่กำหนด สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าไปดูโจทย์สินี่ดูโจทย์ตรงนี้ นักเรียนจะเห็นว่าในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยมันมีตัว root อยู่ด้วย ถ้ามีตัว root อยู่ด้วยเนี่ยสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนทำก็คือใช้ conjugate อีกครั้งหนึ่งนะใช้ conjugate โอเค เดี๋ยวลองมาเริ่มต้นดูกัน นักเรียนจากตรงนี้นะเราต้องใช้ conjugate เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของมันก่อน โดย conjugate เนี่ยให้เรายึดดูตัวนี้เป็นหลัก ก็คือ root x ลบ3ใช่ไหม conjugate ของมันก็คือ root x บวก3ให้นักเรียนคูณ root x บวก3เนี่ยเข้าไปทั้งเศษและส่วนเลย อีกครั้งหนึ่งนะ ต้องคูณทั้งเศษ ต้องคูณทั้งส่วน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกัน นักเรียนข้างบนเนี่ยนะครับ เราก็คูณกันได้แบบนี้นะ ให้ใส่วงเล็บเอาไว้เพื่อป้องกันความสับสน ส่วนข้างล่างเนี่ยสำคัญมาก สาเหตุที่เราคูณ conjugate ก็คือต้องการปรับรูปร่างหน้าตาของมันให้กลายเป็นผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองไงนักเรียนดูแบบนี้ หน้าลบหลังใช่ไหมหน้าบวกหลัง มันก็คืออะไร มันก็คือหน้ากำลังสองลบหลังยกกำลังสองคูณหรือเปล่าคูณหรือเปล่า ถ้าคูณแล้วลุยเลย หน้ากำลังสองตัวหน้าก็คือ root x เราก็เขียน root x นะ ยกกำลังสองและใส่ลบ และใส่ลบ หลังกำลังสองหลังมันคือเลข3ก็เขียน3ยกกำลังสองนี่ไง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองโอเค นักเรียนตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลย ตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลย นักเรียนลองดูนะ root x กำลังสองเนี่ย เห็นไหมว่า root กับกำลังสองเนี่ย มันตัดกันได้ ถ้ามันตัดกันได้ตัดไหมล่ะ ตัด ตัดแล้วเหลืออะไร ตัดแล้วเหลือตัว x แค่ตัวเดียว ก็คือ x ตัวนี้ใช่ไหมส่วนข้างหลังนี่มันลบ3ยกกำลังสอง3กำลังสองคืออะไร ก็คือ9นักเรียนใส่9ลงไปเลย สรุปแล้วข้างล่างก็คือ x ลบ9สิ่งที่เกิดขึ้นฟังดีๆ ดูดีๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นักเรียนจะเห็นว่าข้างบนมันมีอะไร x ลบ9ข้างล่างมีอะไร x ลบ9ทำอะไรได้อะโห ง่ายแบบนี้ใครก็รู้ก็ตัดเลยสิ ตัด ตัด สิ่งที่เราจะเหลืออยู่ในการหาลิมิตก็คือ root x บวก3เขียนเลยนะครับ ลิมิตของ x นะครับ ก็คือ root x บวก3นี่ x เข้าใกล้อะไร x เข้าใกล้ 9 สิ่งที่เราต้องทำถัดมาก็คือ ถ้าเราเจอ x ที่ไหนให้เราแทนด้วยเลข 9 ที่นั่น อันนี้ใช่ x ไหมล่ะ ใช่ไหมแทนด้วย 9 แทนด้วย 9 นะ นี่ได้ตัวข้างล่างนะ ก็คือแทนด้วย 9 แล้วก็บวกอะไร บวก 3 อันนี้มันไม่มี x ไม่มีอะไร เราก็เขียน 3 ลงมาเฉยๆเลย root 9คืออะไร root 9ก็คือ 3จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว 3บวก3ได้เท่ากับ 6 สรุปคำตอบนะครับ ในการหาลิมิตตรงนี้ก็คือว่าค่าของลิมิตจะมีค่าเท่ากับ 6 โอเค ครูสรุปโจทย์ข้อนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง โจทย์ข้อนี้ สิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือว่าเวลาเราแทนค่าลิมิตเป็น 9 แล้วเนี่ยมันได้0ส่วน0ถ้า0ส่วน0เนี่ยเราต้องปรับรูปร่างหน้าตาของมันใหม่โอเคป่ะการปรับรูปร่างหน้าตาของมันให้เราพิจารณาว่าในโจทย์เนี่ยมันมี root ติดอยู่หรือเปล่าถ้ามันมี root ติดอยู่ให้นักเรียนทดลองนะทดลองใช้ conjugate นะคูณเข้าไปเลยนะทั้งเศษและส่วนพอคูณเข้าไปแล้วเนี่ยนักเรียนต้องโฟกัสตัวที่เราคูณ conjugate เข้าไปนะนักเรียนมันสามารถจัดรูปได้อยู่ในรูปของอะไร ผลต่างกำลังสองและนักเรียนจะค้นพบว่ามันจะตัดกันได้ที่เหลือก็จะเป็นการแทนค่าใช่ไหมแล้วก็คิดเลขออกมา ข้อนี้ตอบ 6 นะครับผม